เรียบร้อยไหม โอเค
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ครับ คนชมว่าหล่อเนี่ย เนี่ยหล่อชมเต็มเลย เอ็มหล่อเอ็มหล่อ เจอกันค่ะสนามจอ
ครับ สวัสดีครับ กล้องเหรอ อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ
มาน้องดังแล้วนะ
ครับ
เป็นไงครับผมวันนี้
สวัสดีครับ ครับผม
อ่ะเราวันนี้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นพี่นายแบบหนึ่งวันนะครับผมใช่ก็พักกองซีรีส์มาเป็นพี่นายแบบ เออ ก็คือเปิดมาด้วยสูทสูทขาวเลย สูทขาวกระดุมทอง ซึ่งเป็นลุคที่ชอบมากๆเลยนะ เพราะมันแบบให้ความ clean แล้วก็ elegant ในตัวมันครับ
ความเป็นเจ้าชายเลย
อะไรนะครับ
ความเป็นเจ้าชายเลย
เจ้าชายอนิเมะเหรอ <laughs> ใช่ครับ เขินเลย
ก่อนจะได้เดินแบบมีการซ้อมตรงซ้อมเดินของเรายังไง
มีครับผมคือจริงๆก็มีซ้อมเดินแบบเป็นนัดคิวเป็นเวิร์กช็อปมาแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนเห็นว่าเดินแบบสี่โมงเย็นใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมาตั้งแต่หกโมงเช้ามาบล็อกมาเดินแบบมาคุยแผนการว่าจะเดินไปยังไงยังไงครับ
แล้วเมื่อกี้เดินเป็นยังไงคะได้ดังที่แบบว่าคาดหวังไว้เลยไหม
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เดินได้ตามที่แบบว่าเราคาดหวังไว้เลยค่ะ
ก็จริงๆขอเดินให้ตรงก็พอแล้ว <laughs> ซึ่งก็ทำได้แบบเดินตรงได้ครับผมก็
แต่ก็เริ่มติดใจเป็นนายแบบที่นายแบบเริ่มติดใจแล้ว
เหมือนที่คาดไว้ อ่าภูมิใจภูมิใจ <laughs> ดีใจครับผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับครับ
แฟนๆมาให้กำลังใจเพียบเลย
อ๋อใช่ครับผมก็ตั้งแต่เดินออกมาก็คือได้ยินมีเสียงกรี๊ดด้วยนะมีเสียงกรี๊ดตบมืออะไรแต่ว่าแบบตบมือแบบเกรงใจเพราะว่ามันเป็นแบบจริงๆมันเป็นที่ที่แบบต้องเงียบๆนึกออกว่าแบบได้แค่เสียงตบมืออะไรอย่างงี้แต่ก็แบบ
แต่เขาก็ปลื้ม
แล้วเขาก็ <laughs> เออน่ารักดีน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
ยังมีการเห็นเลยนะ
เห็นคือคือไม่ได้เห็นหรอกก็คือเราเดินไปอ่ะมันก็มืดอยู่แล้วไงเราก็แบบได้ยินได้ยินแต่ข้างๆอ่าเรือละเรือละมาเหมมาเหมมา
ติดใจไหมคะ
ดีใจมากๆที่ทุกคนมาใช่ครับ
ติดใจการเดินแบบ
อ๋อ
ติดใจงานเดินแบบ
อ๋อดีใจครับผมงานเดินแบบ
ติดใจไหมลูก
อ๋อ
อ่า
ติดใจ <laughs> ติดใจครับผมติดใจงานเดินแบบนี้มากๆครับผมก็ถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้เดินแบบของแบรนด์อื่นๆหรือว่าอะไรต่างๆก็อยากจะมาเดินเหมือนกันครับ
เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างสำหรับการเป็นแบบนายแบบแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกต่อต่อไปถ้าสมมติว่าแบรนด์สนใจอะไรเงี้ย
อ่าก็คือก่อนอื่นต้องเตรียม ร่างกายแล้วสมาธิคือข้างหลังเวทีก็คือนั่งทำสมาธิครับผมเพราะแบบบางที มันก็ตื่นเต้นอ่าใช่เราก็แบบมานั่งทำสมาธิกับ พี่ๆแอตลาส ใช่เพราะเดินด้วยกัน
พี่พี่เหรอ
ก็มีมีหลายคนเป็นพี่แล้วมีหลายคนเป็นน้องใช่ครับผมพี่ๆน้องๆแอตลาสครับผม
แต่ว่าล่าสุดเราแบบ ถ่ายถ่ายแบบ
อ๋อใช่ครับผมก็ได้
ล่าสุดของเรา
ล่าสุดเลยใช่ไหมครับผมก็คือของ Men's Folio Singapore อันนี้ก็คือถ่ายของ Celine ใช่เป็นอะไรแปลกใหม่มากเลยเนาะก็มีแบบผมหน้าม้าแบบปิดหน้าหมดเลยแล้วก็มีลุคหนึ่งที่แบบไม่ใส่เสื้อเลยแล้วสะพายแค่กระเป๋า แล้วจริงๆอันนั้นอ่ะเป็นอันที่ เกือบไม่ได้ผ่านเข้ารอบแล้ว แต่ว่า editor ที่สิงคโปร์ดันชอบรูปนั้นมากเลยเอามาขึ้นเป็นอันแรกเลย
เป็นที่ดังเลยนะเรื่องนั้นนะ
โอ้โหพี่ดังแต่มองไม่เห็นเลยดิผมยาวขนาดนี้
เป็นที่ดังเลยนะ
<laughs> ผมจริงๆก็ชอบนะงานถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากจะมีงานถ่ายแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกันเพราะสนุกกับการถ่ายรูปครับ
ทีต่อพูดถึงซีรีส์ของเรานิดนึงทำยังไงเดินทางมาถึงใกล้จบแล้ว
ใช่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนก็เหลือแค่หนึ่ง อี พี เท่านั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ความเรียกว่า friendship ของพวกเราอ่ะจะจบกันยังไงจะแบบ reunited กันหรือเปล่าเออใช่
หักมุมไหมคะ
โอ้มีหักมุมไหม คือ คาดเดากันมาบ้างแล้วครับผมก็เห็นเห็นอยู่ว่าแบบเอ้ยอย่างคู่นี้เป็นไงไว้ไอวี่ใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไว้ไอวี่ end game หรือเปล่าเนี่ยเห็นเห็นทุกวันก็รอดูดีกว่าใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเลยลูก อี พี สุดท้าย
ใช่ครับผม ครับทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อน อี พี สิบนะครับผมเป็น Final อี พี ของ Summer Night แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย โอเค